Asia International Hemp Expo and Forum 2023 ดันอุตสาหกรรมกัญชงไทยสู่ตลาดโลก 22-25 พฤศจิกายนนี้ เรียกได้ว่ายังคงเดินหน้าในการผลักดันอุตสาหกรรมกัญชงไทยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อก้าวสู่ตลาดโลก โดยล่าสุดสมาคมอุตสาหกรรมกัญชงไทย และบริษัท NCC Exhibition Organizer จำกัด NEO ได้ร่วมกันเปิดเวทีสัมมนาและเจรจาธุรกิจกัญชงระดับนานาชาติในงาน Asia International Hemp Expo and Forum 2023 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ สำหรับอุตสาหกรรมกัญชงมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจด้านการแพทย์และสุขภาพ โดยกัญชงเป็นพืชที่สามารถนำทุกส่วนของพืชมาเป็นวัตถุดิบต่อยอดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้มากกว่า 20,000 ผลิตภัณฑ์กันค่ะ ในหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในโซนทวีปยุโรปและเอเชีย ที่เริ่มมีการลงทุนและศึกษาวิจัยกันอย่างต่อเนื่องสำหรับงาน Asia International Hemp Expo and Forum 2023 จะช่วยตอกย้ำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมกัญชงในภูมิภาค โดยแบ่งการจัดงานออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ในส่วนของการแสดงสินค้าและสัมมนานานาชาติ นอกจากนี้การจัดงานค่ะ ยังจัดให้มีทริปการศึกษาแหล่งปลูกผลิตกัญชงในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยอีกด้วย และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมและลงทะเบียนล่วงหน้าได้ค่ะ จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Asia Hemp Expo กันค่ะ
ปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 2 แล้วนะคะในประเทศไทย ซึ่งเราได้ร่วมกับทาง Neo NCC นะคะในการจัดงาน แล้วก็ มีความคาดหวังว่าปีนี้เราจะมีกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาร่วมมากขึ้น ตอนนี้น่าจะประมาณ 300 บูธแล้ว
300 บริษัทครับครับ
ค่ะ 300 บริษัทแล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของฟอรัมที่เรามี speaker นะคะหรือว่าวิทยากรจากต่างประเทศเนี่ย มาร่วมกว่า 14 ประเทศนะคะ แล้วก็ เราก็คาดหวังว่าจะมีผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมกัญชงอะค่ะจากทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเองมาร่วมงานไม่ต่ำกว่า10,000 คน
สำหรับงานAsia International Hemp Expo Forum 2023 เนี่ยจะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับในวันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งในงานเนี่ยมีพื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตรนะครับในการจัดงานแล้วก็มีผู้ประกอบการนะครับกว่า 300 บริษัทแล้วก็คนร่วมงานกว่า 10,000 คนนะครับที่จะมาร่วมงานก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการ ในธุรกิจนี้เนี่ย สมัครนะครับเข้ามาที่จะร่วมงานเนี่ยได้จากวันนี้ไปถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมงานระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งในงานเองเนี่ย ก็อย่างที่คุณพิมพ์เรียนนะครับมีทั้งตัว Exhibition นะครับที่เราจะมีกว่า 300 บริษัทเนี่ยมาแสดงนวัตกรรมต่างๆนะครับมีแสดงตัวสินค้าแล้วก็มีเรื่องของ การพูดคุยสัมมนากันเนี่ย ตลอดช่วงเวลาที่มีงานนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 22 และ 23 เนี่ยก็จะมี 40 วิทยากรนะครับ มาจาก 15 ประเทศนะครับ ที่จะมาพูดกันหลากหลายนะครับใน 2 วันในระหว่างที่ 22 และ 23 นะครับ แล้วเราก็จะมีทริปนะครับที่จะไปดูสถานที่ต่างๆ ที่นครปฐมนะครับ ที่กรุงเทพแล้วก็มีอีกทริปหนึ่งที่บุรีรัมย์นะครับที่จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับ hemp นะครับ แล้วก็ในงานเองก็จะได้มีโอกาสได้พบกับ ต้องบอกว่าเป็นกูรูนะครับ ในเรื่องของ hemp เนี่ยที่จะเป็นวิทยากรแล้วก็มีโอกาสเข้ามาพบปะมาเจอกับผู้ประกอบการที่จะมีการพูดคุยกันนะครับ ทุกคนก็จะได้สัมผัส นวัตกรรมนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆ ในธุรกิจนี้นะครับ ต้องเรียนว่างานนี้เป็นงานที่เราตั้งใจว่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่จัดในประเทศไทยในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนที่สนใจธุรกิจนี้มาร่วมในงานครับ ก็เรามองว่ากว่า 8,000 ล้านบาทนะครับ ที่จะมีธุรกิจที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ
ค่ะก็จริงๆในงานนี้ค่ะก็จะมีผู้ประกอบการทั้งในกลุ่มของต้นน้ำด้วยที่เป็นประชาชนนะคะแล้วก็เป็นชุมชนที่เขาทำเรื่องของการปลูกตัวกัญชงเป็นหลักอยู่แล้วก็จะเข้ามาร่วมในงานนี้ด้วยแล้วก็ในแง่ของเงินสะพัดอะค่ะจริงๆเรามองว่างานนี้เราตั้งใจให้ผู้ประกอบการคนไทยได้มาโชว์ของและก็ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้เข้ามาช้อปปิ้งในบ้านเรานะคะสนับสนุนทั้งในกลุ่มชุมชนแล้วก็ในกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ